สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebell boo
ทำลายน้อง
จับไปทั้งคู่นะคะห่างกันสักพักนะคะ
เดี๋ยวนี้แบบว่านาล่าไปไฟแทนแล้วเขาว่าโดนนาล่ากัดประจำเลย
ทุกคนเรียกออกไหมคะว่าตัวไหนซิมบ้าตัวไหนนาล่าตัวนี้หน้ายาวๆนะคะ
เออซิมบ้า
เนี่ย ซิมบ้า
เออ
นี่เดี๋ยวจะหน้าหวานกว่านิดนึงเห็นไหมคือนาล่าดู ทุกคนสงสารนาล่ากันใช่ไหมดูเห็นหัวซิมบ้าปะ เห็นปะตรงเนี้ย
เออดำดำหน้านะ
เนี่ย
มันคืออะไร
ซิมนาล่ากัด
เหรอ
ใช่ แหวกเลยนะคะนาล่ากัดนะ <laughs> คนที่กัดจริงๆอ่ะคือนาล่าไงแต่ว่านาล่าเขาไม่ได้กัดก่อนนะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้ตัวเนี้ยมันไปยุ่งกับเขาอ่ะเขาก็จะแหวงกัดนะคะทุกคนแล้วเขากัดเจ็บแต่ตัวเนี้ยจะกัดไม่เจ็บตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่าชอบอาละวาดนะคะแต่ว่ากัดไม่แรงนะคะรู้แล้วพี่ยังไม่ปล่อยให้พวกหนูพี่ไม่ปล่อยให้โดนกัดโอเคไหมหนูก็พอได้แล้วไม่ต้องไปหาเรื่องเขาโอเคค่ะคลิปนี้นะคะเบลเนี่ยจะมาทำการพาเมียร์แคททั้งสองตัวนะคะไปเดินเล่นนะคะทุกคนเพราะว่าเขาโตพอแล้วนะคะที่เขาจะออกไปลงดินนะคะทุกคนต้องให้ลงดินบ้างนะคะเพราะว่าถ้าไม่เคยเจอดินไม่เจออะไรเลยเนี่ยไม่เจอสิ่งสกปรกเลยเนี่ยพอวันหนึ่งที่เขาไปอยู่ในที่สกปรกเนี่ยก็อาจจะป่วยได้นะคะถึงขั้นท้องเสียหรือหนักๆนี่เสียชีวิตได้เลยนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องพาเขาไปเจอด้วยเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเบลขอปล่อยก่อนนะ อ่ะนาล่าไปไกลๆก่อนลูกไป หนีไปสิหนีไปสินี่นะคะทุกคนเบลก็ซื้อมานะคะสำหรับซิมบ้าและนาล่าเนาะมีสองสีเนาะสีชมพูแล้วก็อีกอันนึงเป็นสีน้ำเงินนะคะซึ่งอันนี้เบลลองปรับให้เล็กที่สุดแล้วนะน่าจะเล็กที่สุดแล้วนะ โอ๊ตว่าใส่ได้ไหม
เขาว่าน่าจะได้แล้วนะ
เขาน่าจะโตแล้วเนาะ
<laughs>
ดูแลต้องใส่อย่างนี้ก่อน
แล้วค่อยๆเอาอะไรนะมือสอดใช่ไหม
เฮ้ย ซิมบ้า ดีดี
เดี๋ยวเขาใส่ใช่ไหม
โอ้จะเชี่ยวชาญนะคะมา สายหน้างั้นแหละสองข้างแล้วก็รัดเลย วางกล้องดีกว่า ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ยได้อยู่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ใส่ไปให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้แวบไปใส่นิดนึงนะคะของซิมบ้านะคะเสร็จแล้ว ส่วนนี้ก็คือนาล่านะนาล่าน่ารักไหม
อันนี้แน่นสุดแล้วเนาะ
ไป แน่นสุดแล้วได้แค่นี้ มานี่มา
หลุด
หลุดแล้ว
<laughs> มันหลวมเนาะ
เปิดคลิปมาอย่างเท่เลย ใส่สายจูง ใส่ไม่ได้อ่ะทุกคนโหนี่แบบซื้อมาเล็กสุดแล้วนะ
เท่มาก
ทำไงดีอ่ะพาออกไปได้ไหมได้เนาะ
ทีละตัวเขาว่าได้เนาะ
ทีละตัวได้อยู่เนาะ
ไปช่วยกันดูหน่อย
เนาะอยากให้เขาพาออกไปเจอแบบเจอดินเจออะไรจะได้ขุดเล่นได้ไงการสัมผัสดินครั้งแรกของซิมบ้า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 นะคะ กลัวกลัว ได้อยู่แล้วใช่ไหม สิบะ เดี๋ยวพี่เบล สิบะ เนี่ย พี่เบล มา ลองดูไป เอานะ เดี๋ยวเขาต้องยืนคุม ไม่ดูแบบ
ชิว
ไม่มีการสำรวจ ชอบไหม สนใจนะคะไม่สนใจเราเลย
เหมือนกันเลย สนใจใบไม้
ลูก นาร่า นาร่าค่ะไม่เอาไม่เอา ดีๆหนูอ่ะ กินเหรอเฮ้ยกินเฮ้ยกินเข้าไปแล้ว
กินไหม อะไรอ่ะ
บินต้นหญ้าเนี่ยต้นเนี้ย นาร่า
เออกินว่ะ
กิน
เฮ้ย
ก็ กินได้กินได้
มันคือใบอะไร
ไม่รู้อ่ะ นาร่าชอบ
ดู happy ดี
นี่ไม่ยอมให้จับดูดิ นี่ไม่ยอม ทำไม จะลงจะลง นี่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 ใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวเด็ดกันอ่ะล่ะ
อือหืออือหือ
อ่ะ เหมือนตำลึงแต่ก็ไม่น่าจะใช่
โห
ใบนี้เป็นที่ชื่นชอบของสัตว์เลยนะเนี่ย กินทุกตัวเลยกินหรือเล่น
เล่น
เหมือนฉีกเล่น โหพี่ตือเห็นนี่พี่ตือร้องไห้เลยนะเนี่ยของโปรดพี่ตืออะ เหงื่อแตกหมดเลย ป่ะเข้าบ้านกันเถอะร้อน โหนี่5 โมงยังร้อนอยู่เลยทุกคน เฮ้ยดูดิดูเด็ก
เด็กมันทำไมวะ
ไม่เด็กมันเนี่ย มันนึกว่าเราหายไปไหน
เด็กอยากออก อยากออก
ซิมมานี่ ซิมบ้ามานี่ ซิมบ้าคือเขาไม่ได้อยากออกหรอกเขาอยากอยู่กับเราเนี่ยแหละ
เราอยู่ที่ไหนเขาก็อยู่ที่นั่น
เออใช่ซิมบ้าคือยังไงก็ได้อยู่ข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้แต่นาร่าดูชอบเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น่าจะ โอเคเนาะสำหรับการออกไปเดินเล่นที่สนามครั้งแรกนะคะก็ไม่รู้ว่าจะชอบกันไหมแต่นาร่าดูชอบนะคะก็น่าจะชอบแหละเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะสัตว์แปลกอาจจะเชื่อใจคุณยากนะคะแต่เมื่อเขารักคุณแล้วเขาก็จะรักคุณไปตลอดชีวิตเลยค่ะดังนั้นเลี้ยงเขาให้ดีๆนะคะอ้อลืมบอกอีกหนึ่งข้อเวลาที่จะพาไปลงดินนะคะไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วลงได้เลยนะคะรอให้สัก3 เดือนก่อนนะคะแล้วค่อยลงดินเนาะเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะเพราะว่า ตอนเด็กๆภูมิยังไม่แข็งแรงนะคะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย